สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ เยเล็กก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ทำไข่น้ำค่ะเพื่อนๆ ใส่คนอร์ครึ่งเดียวพอเนาะเดี๋ยวมันเค็มมากนะคะ เดี๋ยวเค็มมากเนาะ มีลาบปลากายนะคะลาบปลากายอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็จะทำต้มจืดอีก จืดไข่เจียวนะคะ แล้วก็ ใส่หมูหน่อยหนึ่งค่ะ หมูก็ปั้นปั้นปั้นนะคะ ปั้นใส่ ใหญ่ๆไปเลยค่ะ หอมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หอมแล้ว ไม่ต้องใส่หมูเยอะนะคะ แล้วก็ใส่กะหล่ำนิดนึง กะหล่ำนิดนึงนะคะ แซ่บมากค่ะแล้วก็ ว่าจะเพิ่มจะถ้าไม่อร่อยก็จะเพิ่มอีกหน่อยเนาะแต่ไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะพี่น้องค่ะ พอดีแล้วเนาะ ไว้ให้มันเดือดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ มัน จะไอ้นี่แล้วแหละแต่ว่า ไว้ให้ผักมันเปื่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ระหว่างรอเนาะ ไม่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหา ดอก สิไปหยิบ ไปหยอก ไปบอกหาใกล้ใกล้หู ห่างกันสำใด หัวใจยังเก็บไว้อยู่ นี่นะคะไข่เสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็ใส่ไข่ไปเลยนะคะ เมนูนี้ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ไป เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ เรียกว่า ทำเมนูที่ยากมาก แล้วก็ ใส่ ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีเข้าไป แล้วก็ ใส่พริกไทยนะคะพริกไทยโรยหน้านะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกคนค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าเลยนะคะ เสิร์ฟเลยเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไปให้ดูนะคะว่า พัดลมก็ปิดก่อนเนาะ นี่นะ โอ้ย โอ้ย นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทานอาหาร ถ้าใครยังไม่มีอะไรทานก็มาได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เช้าๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มาเด้อค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ต้มจืดไข่เจียว ไข่น้ำนะคะ เขาเรียกว่าไข่น้ำเนาะ แล้วก็ใส่หมูสับหน่อยๆนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆเนาะ จะได้คล่องคอเนาะ ตอนเช้าๆนะคะ ขอบคุณค่ะ